นี่ทุกคนบอกเลยว่าทุกคนไม่ได้อ่านชื่อคลิปผิดค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ หลายคนอ่านชื่อคลิปนะคะแล้วก็สงสัยว่าเฮ้ยเรื่องเหี้ยที่เราจะเล่ากันเนี่ยมันคือเรื่องอะไรคือบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยนะคะเล่าเรื่องจริงๆค่ะทุกคน เพราะว่านี่คือรายการสาระสัตว์นะคะ รายการที่วิวจะนำเอาสาระน่ารู้เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ขึ้นชื่อคลิปมาขนาดนี้วันนี้เราต้องมาคุยกันว่าในเรื่องของน้องเฮียนี่แหละ น้องเฮียหรือว่าน้องตัวเงินตัวทองเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่คนไทยเรารู้จักมันเป็นเกือบจะอย่างดีค่ะ คือรู้จักแน่ๆ หรือว่าเคยได้ยินชื่อแน่ๆ แต่เราเนี่ยอาจจะรู้จักเขาไม่ดีพอนะคะ ดังนั้นในคลิปวิดีโอวันนี้วิวก็เลยคิดว่าเรามาคุยกันเรื่องเขาเต็มๆเลยดีกว่าว่าเจ้าน้องเฮียที่เรารู้จักกันดีเนี่ยน้องเป็นเฮียชนิดไหนนี่ก็เฮียนั่นก็เฮียนู่นก็เฮียสรุปมันเฮียเดียวกันไหมแล้วเฮียทั้งหลายเนี่ยมันผิดอะไรทำไมต้องกลายเป็นคำด่าด้วย สรุปแล้วเฮียมีประโยชน์หรือเปล่าวันนี้เก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย นี่ทุกคนใครอยากไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระกับวิวบ้างคะใครที่ติดตามเรื่องราวจาก Point of View เคยอยากไปเห็นสถานที่จริงที่เรื่องราวเหล่านั้นเกิดไหมคะเรามี Point of View on Tour แล้วค่ะคอนเซ็ปต์ของ Point of View on Tour นี่นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระมีวิวเดินทางไปด้วยทุกทริปไปเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังณสถานที่จริงที่มันเกิดขึ้น จะเป็นเรื่องศึกชิงบัลลังก์ของอินเดียการสร้างพีระมิดอียิปต์ไปจนกระทั่งถึงตำนานอนาสตาเซียที่รัสเซียเลยค่ะจากประเทศไหนก็รับรองว่าสนุกและได้สาระแน่ๆนะคะ ส่วนคอนเซปต์การเดินทางของเราง่ายๆเลยค่ะ กินหรูอยู่สบายวิวอยู่ได้ทุกคนอยู่ได้ และยังไม่พอค่ะวิวรู้ว่าทุกคนเนี่ยเป็นชาวโซเชียลใช่ไหมดังนั้นนะคะวิวมีตากล้องไปด้วยไปถ่ายรูปแชะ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 ให้ทุกคนขึ้นรถปุ๊บส่งรูปปั๊บลงรูปปุ๊บใครที่สนใจจะไป on tour กับวิวนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage Point of View เลยค่ะ สนใจทริปไหนรีบจองนะคะ มีจำนวนจำกัดมากจริงๆเต็มหมดอดนะ แล้วอย่าลืมไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระกันนะคะ หลายคนเนี่ยนะคะ เวลาที่นึกถึงเฮียเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้นึกภาพเป็นหน้าน้องตัวเงินตัวทองเหมือนที่อยู่ในมือวิวหรอกค่ะ แต่อาจจะไปนึกหน้าเป็นมนุษย์เป็นอะไร หลาย ๆ คนก็จะไปนึกถึงเหตุการณ์นึกถึงพฤติกรรม นึกถึงว่าโหนี่มันคือคำด่านะคะ เพราะว่าคำว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในคำที่ไทยเราใช้กันแบบหลากหลายมากจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นได้ทั้งคำนำหน้าชื่อ เป็นได้ทั้งประธานของประโยค เป็นได้ทั้งกริยา เป็นได้ทั้งกรรม เป็นได้ทั้งคำวิเศษ และส่วนอื่นๆของประโยคค่ะ คือเป็นได้ทุกส่วนเลยจริงๆ เราสามารถเอาคำว่าเนี่ยแทรกเข้าไปได้ในทุกจุดของประโยคนะคะ ใดๆก็ตามวันนี้เราไม่ได้จะมาคุยกันเรื่องเฮียในแบบฐานะเชิงของเรื่องภาษาของอะไรค่ะ เราอาจจะพูดถึงน้อยมากๆนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเป็นเรื่องสาระสัตว์เป็นเรื่องแบบจริงๆเลย ว่าเจ้าเฮียที่เราเห็นเดินเดินอยู่ริมน้ำบ้างอะไรบ้างปีนอยู่ตามต้นไม้บ้าง แล้วต่างชาติเนี่ยเขามองว่าเป็นสัตว์ exotic สวยนักสวยหนาบางคนอยากจะเอาหนังเข้าไปทำกระเป๋าอยากจะเอาไปทำอะไรเนี่ยสรุปแล้วมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ บอกเลยว่าเจ้าเฮียตัวนี้มันน่าสนใจกว่าที่เราคิดค่ะ เพราะถ้าเราพูดถึงเฮียเนี่ยนะคะ เราจะรู้ค่ะว่าเขามีอีกชื่อหนึ่งว่าตัวเงินตัวทองเนาะมีคนตั้งเอาไว้เพราะว่าเวลาที่รู้สึกว่าบอกว่าเฮียเข้าบ้านฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เอาไปเรียกว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้านแล้วกัน หลายคนเข้าใจว่าเฮียเนี่ยนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่าวรนุสค่ะ เพราะมีช่วงหนึ่งเนี่ยนะคะที่เราไม่อยากเรียกน้องเฮียว่าเฮียกันค่ะ ดังนั้นเราก็พยายามจะตั้งชื่อน้องว่าวรนุชนะคะ ตามชื่อทางวิทยาศาสตร์ของน้องก็คือ Varanus salvator ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้สำเร็จไปนะคะ เรื่องนี้ตกไปสักพักหนึ่งละ ดังนั้นเหี้ยยังชื่ออย่างเป็นทางการว่าเหี้ยอยู่ เหี้ยถ้าเราใช้เรียกสัตว์มันไม่ใช่คำหยาบนะทุกคนคำว่าเหี้ยจะกลายเป็นคำหยาบเมื่อเรานำไปใช้เรียกสิ่งอื่นๆ แล้วมีความหมายแฝงในนั้นเหมือนกับคำว่าควายนี่แหละ ซึ่งน้องเหี้ยเนี่ยนะคะ ถ้านับในเชิงสัตววิทยาเนี่ยนะคะ น้องจะอยู่ในตระกูลวารานิเด หรือว่าตระกูลเหี้ยตะกวด แล้วก็อยู่ในวงวารานัสค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าน้องเหี้ยเนี่ยนะคะ เป็นสัตว์ที่ญาติเยอะมากค่ะ สัตว์ในตระกูลเหี้ยเนี่ยมีอยู่ประมาณ 80 ชนิดด้วยกัน กระจายตัวอยู่ทั่วโลกเลยนะทุกคน ทั้งบริเวณเอเชียใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็ตั้งแต่บังคลาเทศศรีลังกา อินเดีย ไปจนกระทั่งถึงอินโดจีน แล้วก็เกาะต่างๆของอินโดนีเซียนะคะ แล้วก็ยังมีไปถึงทวีปโอเชียเนีย แล้วก็แอฟริกาด้วยค่ะ แล้วบอกเลยว่าสัตว์ในตระกูลนี้เนี่ยนะมันมีขนาดที่แบบหลากหลายมาก มีตั้งแต่บางพันธุ์ที่ตัวเล็กจิ๊ดเดียวยาวประมาณ 20 เซนติเมตร ส่วนญาติของน้องที่ตัวใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คือมังกรโคโมโดค่ะ ถ้าโตเต็มที่เนี่ยนะมังกรโคโมโดก็จะตัวยาวประมาณ 2-3 เมตร น้ำหนักได้ 90 กิโลกรัมเลยนะคะ และในบรรดาญาติๆของน้องทั้งหมด 80 ชนิดเนี่ยน้องเหี้ยไทยเรานี่นะคะ ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ค่ะทุกคน ส่วนลักษณะทั่วไปของเหี้ยเนี่ยนะคะ ที่มันแตกต่างจากญาติๆของมันเนี่ยหยุดค่ะทุกคนอย่าจินตนาการภาพหน้าใครทั้งนั้น ให้จินตนาการภาพน้องเหี้ยจริง ๆนะคะ ที่หน้าตาน้องก็คือจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานลำตัวยาว สีออกเขียวอมเทาขาสั้นแต่ว่าแข็งแรงมีเกล็ดตลอดตัวนะคะ ไม่มีต่อมเหงื่อ แต่ว่าจะมีต่อมน้ำมันที่ปล่อยน้ำมันออกมาเคลือบตัวเพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำทั้งตัวค่ะ ลิ้นของเหี้ยเนี่ยนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็น2แฉกคล้ายๆกับลิ้นงู และสาเหตุที่เหี้ยมันจะแลบลิ้นตลอดเวลานะคะแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยเพราะว่าเหี้ยเนี่ยนะคะ ใช้ลิ้นในการรับกลิ่นนั่นเองค่ะ มาดูนิสัยของเหี้ยกันบ้างนะคะ หยุดเช่นกันค่ะ อย่าเพิ่งไปจินตนาการถึงหลายๆพฤติกรรมที่เราคุ้นเคยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นพฤติกรรมมนุษย์นะคะ ทุกคน พฤติกรรมของน้องเหี้ยจริงๆเนี่ยน้องจะชอบอาศัยอยู่ใกล้น้ำแล้วก็ว่ายน้ำเก่ง น้องเนี่ยมักจะอยู่ตัวคนเดียวนะคะ เป็นสัตว์รักสันโดษ แต่ถ้าสมมติว่าใครเข้าไปใกล้เข้าไปทำร้ายหรือทำให้มันกลัวเนี่ย มันก็อาจจะบุกจู่โจมมากัดเราได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราไปดูเคสจริงๆเนี่ยนะเคสที่เหี้ยทำร้ายคนเนี่ยมีน้อยมาก นอกจากว่าจะไปแหย่มันก่อนหรือว่าไปทำให้มันกลัวก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเจออะไรจริงๆเนี่ยเหี้ยก็มักจะหนีก่อนค่ะ มันมักจะแบบไม่ได้ทำร้ายหรืออะไร ส่วนเรื่องอาหารการกินนะคะ ที่เขาชอบบอกว่าลากไก่ลงไปกินในน้ำอันนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าสัตว์ชนิดนี้มันจะเป็นสัตว์ที่เขาเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่า extreme carnivore ค่ะ ก็คือกินแบบไม่บรรยะบรรยังกินได้ทุกอย่าง อยากจะกินอะไรก็กินนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไก่หนูปลาจิ้งจกกบงูจระเข้ตัวเล็กๆก็กิน ใครบอกว่าน้องเหี้ยคือจระเข้จิ๋วนะคะ น้องอาจจะไม่ใช่จระเข้จิ๋วแต่น้องสามารถกินจระเข้ตัวจิ๋วจริงๆได้นะ เต่าก็กินได้ซากสัตว์ที่ตายแล้วเหี้ยก็กินได้เหมือนกัน จะตัวเล็กจะตัวใหญ่กว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ ถ้าสมมติว่ามันสามารถเข้าถึงได้กินได้ มันก็กินยับนะคะ มันไม่เลือกนะคะ ดังนั้นเวลาเห็นน้องเหี้ยเข้าเซเว่นไม่ต้องตกใจนะทุกคน มันอาจจะไปหาของแปลกๆใหม่ๆกิน เพราะว่ามันก็กินได้ทุกอย่างที่มีในเซเว่นนั่นแหละ ไม่ใช่ทุกคน เอาว่ามันอาจจะหลงเข้าไปเพราะอากาศเย็นเฉยๆนะ แต่ใดๆก็ตามนะคะ เวลาที่เหี้ยมันออกล่าเหยื่อเนี่ย มันจะใช้วิธีว่ามันจะเล็งค่ะทุกคน เสร็จแล้วมันงับเลยนะคะ มันไม่ใช่สัตว์แบบเสือที่จะแบบเล็งแล้วก็รอเวลา ซึ่งเหี้ยเนี่ยล่าสัตว์ได้ทั้งบนบกและในน้ำนะแม้แต่ในน้ำมันก็ล่าสัตว์ได้แบบมีประสิทธิภาพมากนะคะเพราะว่าน้องเหี้ยเนี่ยสามารถอยู่ในน้ำได้นานประมาณแบบครึ่งชั่วโมงเลยซึ่งหลายๆคนที่เคยเห็นข่าวมีคนโดนเหี้ยกัดหรืออาจจะเคยโดนเหี้ยกัดอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหี้ยเป็นสัตว์มีพิษหรือเปล่ามันดูน่ากลัวมากเลยบอกเลยว่าน้องไม่มีพิษค่ะแต่ว่าน้องมีสิ่งที่น่ากลัวกว่าพิษนะคะก็คือปากน้องเนี่ยมันแข็งแรงมากแรงกัดของมันเนี่ยนะคะอันตรายแล้วก็อาจจะทำให้เกิดแผลรุนแรงได้ค่ะแล้วยังไม่พอตัวน้องไม่มีพิษแต่ว่าน้ำลายของน้องมันสกปรกมากมันเต็มไปด้วยแบคทีเรียต่างๆมากมายดังนั้นน้องไม่ได้ปล่อยพิษใส่ร่างกายเราแต่ถ้าน้องกัดเราแบคทีเรียจากน้ำลายของน้องเนี่ยอาจจะทำให้แผลของเราเนี่ยติดเชื้อได้นะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเสียชีวิตได้ในเวลาไม่กี่วันเลยค่ะแปลว่าถ้าใครไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญจริงๆอย่าไปยุ่งกับเหี้ยค่ะทุกคนเพราะว่ามันจะมีโอกาสมากที่เราอาจจะไปทำให้มันกลัวแล้วก็โดนกัดแล้วก็แผลติดเชื้อแล้วก็ตุยได้เลยนะซึ่งบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าเวลาที่เราเห็นน้องหน้าตาคล้ายๆแบบนี้เนี่ยนะคะเดินไปเดินมาในประเทศไทยเราก็จะเข้าใจว่าโอ้นี่เหี้ยหมดเลยมันก็ โอ้เต็มประเทศไปหมดนะคะแต่จริงๆแล้ววิวอยากบอกทุกคนว่าทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่เหี้ยทั้งหมดนะคะมีแค่เหี้ยอยู่บางจุดเท่านั้นนะคะเพราะว่าในประเทศไทยเราเนี่ยน้องก็มีญาติอยู่ถึง4สายพันธุ์ด้วยกันค่ะนั่นก็คือตะกวดหรือที่เขาเรียกว่าแลนนะคะตุ๊ดตู่เหาช้างแล้วก็เหี้ยค่ะซึ่งสัตว์ทั้ง4ชนิดนี้จะอยู่ในวงเดียวกันหลายๆคนจะชอบเรียกรวมๆว่าโอ้นี่ก็เหี้ยหมดเลยเพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ยคนไทยเรายังไม่ได้แยกตามแบบวิทยาศาสตร์อะไรเราก็เรียกรวมๆเหมือนที่เราเรียกปลาปลานี่คือปลาอะไรที่มันว่ายน้ำอยู่ในน้ำก็คือปลาหมดจะเป็นโลมาจะเป็นวาฬจะเป็นอะไรก็เป็นปลาหมดนะแต่ในยุคสมัยปัจจุบันนะคะที่เราสามารถแยกทางวิทยาศาสตร์ได้แล้วเนี่ยถ้าเราเอาแบบเป๊ะๆจริงๆว่าอันไหนคือเหี้ยเนี่ยนะคะก็มีแค่เหี้ยชนิดเดียวค่ะส่วนอีก3ชนิดนี่เป็นแค่ญาติกันเฉยๆตะกวดหรือว่าแลนเนี่ยนะคะจะมีชื่อวิทยาศาสตร์ที่ไม่เหมือนกันค่ะตัวน้องนี่จะสีน้ำตาลมีจุดสีเหลืองกระจายทั่วตัวแล้วก็ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่บนต้นไม้หากินบนพื้นดินแล้วก็จะว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งนะคะซึ่งตะกวดหรือแลนเนี่ยนะคะคือสิ่งที่มนุษย์ชอบเอามากินกันค่ะส่วนตุ๊ดตู่เนี่ยนะคะหน้าตาของมันเนี่ยตอนที่มันยังเด็กสีปลายปากถึงคอเนี่ยมันจะออกไปทางส้มหรือว่าแดงพอโตหน่อยเนี่ยถึงจะค่อยๆจางลงนะคะมีขีดสีดำตั้งแต่ขอบตาถึงคอตัวเนี่ยจะออกสีดำอ้วนป้อมแต่ว่ามีรอยขวางเป็นสีเหลืองตลอดทั้งตัวตัวก็จะเล็กกว่าบรรดาสี่พี่น้องด้วยกันนะเคลื่อนไหวช้าแล้วก็รักสงบส่วนใหญ่จะอยู่ทางภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันตกของไทยนะคะดังนั้นเอาจริงๆที่วิวอุ้มอยู่เนี่ยมันหน้าตาดูเป็นน้องตุ๊ตู่มากกว่าน้องเหี้ยนะแต่ว่าเอาเถอะอย่าให้วิวได้มีตุ๊กตาหน้าตาเหมือนมากเกินไปอยู่ในบ้านเลยนะทุกคนใดๆก็ตามญาติตัวสุดท้ายของน้องนะคะก็คือเหาช้างค่ะเหาช้างเนี่ยจะไซส์เล็กกว่าตัวเหี้ยตัวสีดำเข้มมีลายขวางตามตัวมีเกล็ดบนคอมีปุ่มแหลมๆแล้วก็เคลื่อนไหวได้เร็วจริงๆแล้วขี้อายแล้วก็ขี้กลัวมากนะคะแต่ถ้าเข้าใกล้ก็จะดุกว่าเหี้ยเยอะเลยค่ะและตัวเหาช้างเนี่ยสามารถส่งเสียงขู่ได้ด้วยนะทุกคนต้องบอกว่าในบรรดา4ตัวเนี้ยไม่ต้องห่วงค่ะคนไทยเราสับสนกันเป็นประจำโดยเฉพาะตะกวดหรือแลนเนี่ยเรามักจะเรียกสลับกับเหี้ยเสมอๆนะคะแถมถ้าไปดูภาษาถิ่นเนี่ยชาวบ้านแต่ละที่ก็เรียกตะกวดเรียกแลนเรียกอะไรไม่เหมือนกันอีกดังนั้นก็ไม่แปลกที่เราจะสับสนกันมั่วไปหมดค่ะแต่เขาบอกว่าวิธีสังเกตง่ายๆเลยนะคือถ้าเป็นตะกวดหรือแลนเนี่ยก็จะออกไปทางสีน้ำตาลส่วนถ้าเกิดสมมติว่าเป็นดำๆเขียวๆให้นึกว่าเป็นเหี้ยไว้ก่อนนะคะแล้วก็ให้ดูเรื่องที่อยู่อาศัยนี่แหละว่าถ้าเป็นน้องเหี้ยเนี่ยมักจะอยู่ใกล้น้ำในขณะที่ตะกวดหรือแลนมักจะอยู่กับต้นไม้ ใดๆก็ตามไม่ว่าจะตัวไหนในบรรดาเครือญาตินี้นะคะถ้าเราเกิดชอบขึ้นมาบอกเลยว่าทั้งหมดนี้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะแปลว่าเราไม่สามารถเลี้ยงไม่สามารถซื้อสามารถขายหรือว่ามีในครอบครองได้นะคะทุกคนยกเว้นอย่างเดียวในนั้นค่ะคือเหี้ยนะคะเพราะว่าช่วงหลังๆมาเนี้ยมีคนนิยมเหี้ยมากขึ้นคนก็บอกว่าจริงๆหนังเหี้ยเนี่ยมันก็มีลวดลายสวยงามนะดูเหนียวดูทนทานดูมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะใครไม่รู้นะคะ Hermes เคยมีคอลเลกชันที่เป็นหนังเหี้ยด้วยนะทุกคนแล้วแพงแพงแบบแพงเลยแพงกว่าหนังจระเข้อีกนะดังนั้นนะคะเมื่อปี 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ปรับให้เหี้ยเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่สามารถเพาะเลี้ยงได้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ไม่ได้แปลว่าเราไปจับเหี้ยที่ไหนมาเลี้ยงก็ได้นะไม่ได้นะเราต้องขออนุญาตจากกรมอุทยานก่อนไม่งั้นจะมีโทษทั้งจำแล้วก็ทั้งปรับค่ะซึ่งข่าวล่าสุดเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยเหมือนมีข่าวออกมาแวบๆว่าเขาพยายามจะปรับกฎกันว่าถ้าจะเลี้ยงเหี้ยเนี่ยไปจับมาจากข้างทางไปขออนุญาตก็ไม่ได้ต้องแบบไปเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากกรมจากอะไรนะใดๆก็ตามอันนี้ยังไม่ได้อัปเดต 100% ดังนั้นข้ามไปก่อนค่ะอ่ะฟังแบบนี้น่าสนใจขึ้นมานิดนึงนะคะว่าอ้าวเหี้ยมีประโยชน์ด้วยเหรอมีประโยชน์ในด้านเศรษฐกิจด้วยนะไม่ได้มีไว้แค่เป็นใช้เป็นคำด่านะคะใช่ค่ะทุกคนนอกจากในเชิงเศรษฐกิจแล้วนะเหี้ยยังมีประโยชน์อื่นอีกคืออย่างแรกเลยคือน้องเป็นนักทำความสะอาดในธรรมชาติที่แบบดีมากๆถึงเราจะรู้สึกว่าเหี้ยเป็นสิ่งสกปรกใช่น้ำลายน้องสกปรกแต่ตัวน้องเองเนี่ยนะคะเป็นนักทำความสะอาดที่ดีเพราะว่าน้องกินได้ทุกอย่างใช่ปะน้องกินสัตว์ขนาดเล็กก็เป็นการคุมจำนวนประชากรเช่นไม่ให้สัตว์ชนิดนี้เยอะไปอันนี้เอาล่าอันนี้ก็ได้ล่านั้นก็ได้อะไรมีเยอะไปเหี้ยกินได้หมดนะคะและยังไม่พอค่ะการที่มีซากสัตว์อยู่ตามที่ต่างๆเนี่ยกว่าจะปล่อยให้ธรรมชาติค่อยๆย่อยสลายไปมันก็นานใช่ไหมอาจจะมีเชื้อมีจุลินทรีย์มีแบคทีเรียสัตว์อื่นๆอาจจะกินซากสัตว์ที่มันเละมากแล้วไม่ได้แต่น้องเหี้ยสามารถทำได้นะคะดังนั้นน้องสามารถจัดการให้ได้หมดค่ะและยังไม่พอนะทุกคนเนื่องจากน้องสามารถกินได้ทุกอย่างและตัวน้องก็ไม่ได้เป็นอะไรสบายดีต่อให้มันจะสกปรกแค่ไหนเนี่ยมันก็เลยทำให้คนเริ่มสงสัยว่าเอ๊หรือว่าเราจะสามารถเอาน้องมาศึกษาได้นะว่าน้องมีความสามารถอะไรในการจัดการทุกอย่างกับร่างกายตัวเองขนาดนี้ปรากฏว่าเขาศึกษาไปศึกษามาเขาเจอว่าจุลินทรีย์ในท้องของน้องเนี่ยมันเป็นจุลินทรีย์ตัวพิเศษตัวหนึ่งที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดังนั้นไม่ว่าน้องจะกินอะไรมีเชื้อโรคแค่ไหนเข้าไปกระเพาะน้องสามารถจัดการเองได้นะคะยังไม่พอมีคนไปศึกษาระบบเลือดของน้องอีกว่าน้องเนี่ยมีภูมิคุ้มกันดีมาตั้งแต่เกิดคือเกิดมาก็แข็งแรงเลยแล้วยังไม่พอเวลาเลือดออกเนี่ยนะเลือดน้องแข็งตัวเร็วมากคือมันจะไม่ไหลแบบโจ๊กๆอ่ะมันไหลแป๊บเดียวเดี๋ยวมันแห้งแล้วและยังไม่พอเลือดของน้องเนี่ยนะมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรียและอีกอย่างหนึ่งต้านอะไรได้ปะต้านเซลล์มะเร็งได้จ้าน้องมหัศจรรย์ขนาดนี้เลยนะคะนี่แหละสาเหตุที่ทำให้น้องกินอะไรก็ได้เพราะว่าน้องแบบ superpower มากความที่น้องเจ๋งขนาดเนี้ยคนก็เลยบอกว่าเหี้ยนี่แหละคือกุญแจของเรากุญแจที่จะไขความลับของจักรวาลคนก็เลยเริ่มเอาเลือดเหี้ยเนี่ยนะคะมาศึกษามาวิจัยค่ะว่าหรือเราจะสามารถใช้เลือดเหี้ยในการทำยาฆ่าเชื้อไข้หวัดใหญ่เอาไว้ทำยาต้านมะเร็งรวมไปถึงช่วงปี 2021 ก็มีคนศึกษาว่าโควิดที่ว่าร้ายเนี่ยเลือดเหี้ยจะสามารถจัดการกับโควิดได้ไหมอย่างไรก็ตามนะคะเนื่องจากตอนนั้นน้องยังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอยู่นะดังนั้นการจะเข้าไปศึกษาวิจัยอะไรก็ลำบากนิดนึงเวลาจะใช้เลือดน้องในการศึกษาเนี่ยถ้าเอาให้ถูกต้องตามกฎหมายก็ยังต้องขอกรมอุทยานอยู่แล้วก็ต้องไปจับน้องมาจากในป่าเอามาดูดเลือดออกมาทดสอบเสร็จแล้วก็ปล่อยน้องกลับป่าไปนะคะดังนั้นการทดลองมันก็เลยไม่ได้ก้าวหน้ามากอะไรมากขนาดนั้นค่ะฟังมาขนาดนี้สงสัยเหมือนรู้ไหมว่าเฮ้ยน้องมีประโยชน์ขนาดนี้น้องน่ารักขนาดนี้ทำไม ทำไมใครหนอใครทำให้น้องกลายเป็นคำด่าทำให้เราเนี่ยกลัวที่จะพูดคำว่ากันขนาดนี้บอกเลยว่าวิวก็ไม่รู้ทุกคนเพราะถ้าย้อนไปในประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะคนสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหี้ยเป็นสิ่งอัปมงคลกันค่ะคือถ้าไปดูในประวัติศาสตร์เนี่ยน่าจะเห็นเลยว่าคนเนี่ยเคารพเหี้ยมากๆเลยด้วยซ้ำเราเนี่ยเจอโบราณวัตถุที่เป็นรูปเหี้ยไม่ว่าจะเป็นที่นครสวรรค์เราก็เจอโบราณวัตถุรูปเหี้ยทำจากสำริดอายุประมาณแบบ 2,500 ปีนักโบราณคดีก็มองว่าเนี่ยเขาไม่ได้ปั้นไว้เฉยๆไม่ได้ปั้นไว้ด่านะแต่เขาปั้นเอาไว้ทำเป็นรูปเคารพเอาไว้ขอฝนทำให้พวกพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์หรือถ้าไปดูอารยธรรมใกล้เคียงที่มันมีร่วมๆกันอย่างในเวียดนามเนี่ยก็ไปเจอกลองมโหระทึกนะคะที่ปกติเขาจะทำเป็นรูปกบกันใช่ไหมกลองมโหระทึกที่เอาไว้ตีขอฝนเนี่ยก็มีกลองมโหระทึกรูปเหี้ยนะคะอายุประมาณ 2,000 ถึง 1,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชรวมๆทุกวันนี้ก็ 4,000 ปีไปแล้วนะเหี้ยในเวียดนามสมัยนั้นเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับพวกเรื่องการปลูกข้าวอย่างในบริเวณรอบๆประเทศไทยเราเนี่ยนะเพื่อนบ้านเราน่ะก็มีหลักฐานเหมือนกันนะคะว่าเขาบูชาเหี้ยเช่นตำนานพระทองนางนาคที่เขาชอบเล่ากันว่าเป็นบรรพบุรุษเขาอะว่านางนาคเป็นชนพื้นเมืองแล้วพระทองเนี่ยเดินทางมาขึ้นเรือมาสอนให้นางนาคใส่ชุดนู่นนี่นั่นแล้วก็สืบลูกหลานกันมาเป็นเขาเนี่ยนะมันมีตำนานเล่านะคะว่าชาติก่อนของพระทองเนี่ยน่าจะเป็นตะกรวดซึ่งในภาษาของเขาก็จะออกเสียงว่าตรกวดและสิ่งนี้มันส่งอิทธิพลทำให้แถวแถวอีสานใต้อย่างสุรินทร์อย่างเงี้ยก็ยังมีพิธีพลีเส้นตะกรวดอยู่นะคะหรืออย่างในพุทธศาสนาเราก็จะเห็นชาดกที่มีเรื่องเกี่ยวกับเหี้ยเหมือนกันก็คือโคทชาดกนั่นเองค่ะอันเนี้ยวิวพูดรวมๆเนาะเพราะว่าตะกรวดแลนเหี้ยและอื่นๆในสมัยโบราณยังเป็นสิ่งเดียวกันอยู่เขายังไม่แยกนะคะเหมือนกับที่เราเล่าในเชิงวิทยาศาสตร์ไปก่อนหน้านี้ทีเนี้ยถามว่าแล้วความศักดิ์สิทธิ์นั้นมันกลายเป็นคำด่าได้ยังไงวิวบอกทุกคนเลยว่าวิวตอบไม่ได้ค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ยังไม่ชัวร์ว่าใครคือคนแรกที่เอาคำว่ามาเป็นคำด่ากันนะแต่มันก็มีอยู่3ทฤษฎีด้วยกันที่เขาสันนิษฐานกันนะคะแบบแรกเนี่ยนะคะก็คือมีคนสันนิษฐานค่ะว่าคำว่าเหี้ยเนี่ยกลายเป็นคำด่าในช่วงประมาณสมัยรัชกาลที่4ถึงรัชกาลที่5นะคะเพราะว่ามีหลักฐานว่าเขาใช้ด่ากันตอนนั้นค่ะลักษณะการใช้คำว่าเหี้ยในสมัยนั้นก็ไม่เหมือนสมัยนี้ด้วยนะเขาจะใช้ในบริบทประมาณว่าหน้าเหี้ยหน้าเหี้ยคือไม่ใช่แบบหน้าตาไม่ดีนะแต่หน้าสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5เนี่ยนะคะหมายถึงทำหน้าแบบจนใจทำหน้าแบบแก้ไขไม่ได้แห่ๆยิ้มเจือนอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหน้านะคะในสมัยนั้นหรือบางทีเขาก็จะใช้เรียกคนที่ทำทรัพย์สินพังเสียหายว่าเป็นคนบางทีก็เรียกเวลาที่สัตว์เข้าบ้านนี่แหละคือด่าประมาณว่าว้ายตายเลยเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็สันนิษฐานกันว่าถ้าคำว่าเหี้ยเริ่มเป็นคำด่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยก็น่าจะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบ้านเมืองเราเริ่มขยายนะคะจากเดิมที่เราต่างคนต่างอยู่น้องเหี้ยก็อยู่ของน้องเหี้ยไปเราก็อยู่ของเราไปอาจจะมาปะกันบ้างบางจังหวะบางเวลาแต่ไม่ได้ปะกันบ่อยเนี่ยพอเราบ้านเมืองขยายมากๆเราก็ไปกินพื้นที่อยู่เขาไงเขาก็ไม่รู้จะยังไงเขาก็เลยขึ้นบ้านเรานะคะพอขึ้นบ้านเราเนี่ยสมัยนั้นเรายังเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กันอยู่ค่ะน้องก็มาลากเป็ดลากไก่ไปกินคนก็เลยหันมาไม่ชอบเหี้ยแล้วก็เริ่มเอาเหี้ยมาเป็นคำด่าในสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5นะคะส่วนกลุ่มที่2เนี่ยเขาบอกว่าเปล่าคำว่าเหี้ยที่เป็นคำด่าเนี่ยมันเก่ากว่านั้นมันเก่าไปสมัยรัชกาลที่2เลยเพราะคำว่าเหี้ยเนี่ยไปปรากฏอยู่ในโคลงโลกนิตค่ะทุกคนบทที่บอกว่าโทษตนงำเงื่อนไว้ห่อนแถลงโทษท่านเก็บมาแจงหลุดเปี้ยตัวเต่าสี่ตีนแฝงหัวหนึ่งซ่อนนาหยิบกล่าวแต่โทษเหี้ย มุกเท้ารุงรังนะคะ บทนี้แปลง่ายๆประมาณว่าความผิดคนอื่นเนี่ยนะโอ้ยเห็นตรงนั้นติตรงนี้ไปหมดความผิดตัวเองเนี่ยซุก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 เอาไว้เหมือนกับเต่าเนี่ยมีแขนมีขามีทุกอย่างครบแหละแต่ซุกเอาไว้ในกระดองในขณะที่เรื่องของคนอื่นเนี่ยบอกว่าเหมือนเหี้ยเห็นไหมเห็นขาเห็นอะไรหมดเลยประเด็นก็คือจะตีความว่าคำว่าเหี้ยเป็นคำด่าก็พอตีความได้หรือจะตีความว่าคำว่าเหี้ยแค่เป็นแบบสัตว์ชนิดหนึ่งที่เขาเอามาเปรียบเทียบเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไอ้อย่างเต่ามันก็ไม่ได้กลายเป็นคำด่านึกออกไหมแต่ว่าเต่าในบทมันก็เป็นตัวที่ผิดอะดังนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาใช้เป็นคำด่าหรือยังนะคะแต่ถ้าไปดูย้อนเป็นคาถาภาษาบาลีคือโคลงโลกนิตเนี่ยส่วนมากมันจะมีคาถาภาษาบาลีมาก่อนแล้วก็มีคนเอามาแต่งขยายความเป็นภาษาไทยผ่านเป็นโคลงโลกนิตนะคะคาถาภาษาบาลีก็ไม่ได้เปรียบเทียบกับเหี้ยหรือว่าอะไรนะดังนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าที่เขาใส่ไว้ตอนนั้นเนี่ยก็เพราะว่าคนในสังคมไม่ชอบเหี้ยแล้วก็เลยเอาเหี้ยไปใส่ไว้ตรงนั้นเป็นตัวเปรียบเทียบหรือแค่แบบมันเห็นภาพดีก็เลยใส่ลงไปนะคะแต่ถ้าสมมติว่าคำว่าเหี้ยเริ่มเป็นคำด่าตั้งแต่ยุคสมัยนั้นเนี่ยเขาก็สันนิษฐานกันว่าสาเหตุที่คำว่าเหี้ยกลายเป็นคำด่าในยุคสมัยนั้นเพราะสมัยนั้นเนี่ยการเผาศพมันยังไม่ได้มีประสิทธิภาพเหมือนทุกวันนี้พระยังนิยมเอาศพเนี่ยไปทิ้งตามป่าช้าไว้ซะเยอะแล้วน้องเหี้ยของเราซึ่งกินซากศพอยู่แล้วก็ไม่แปลกที่จะไปกินซากศพของมนุษย์นะคะคนก็จะไม่ชอบไม่ปลื้มคนก็รังเกียจก็เลยเอาน้องไปทำเป็นคำด่าค่ะส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยนะคะสันนิษฐานว่าคำว่าเหี้ยที่เป็นคำด่าเนี่ยนะจริงๆมันน่าจะเก่าแก่ไปกว่านั้นอีกน่าจะสมัยอยุธยาเลยคือเหี้ยน่าจะเป็นสัตว์ที่คนรังเกียจมาจากนิทานเรื่องนึงค่ะชื่อว่านนทุปกรณำในนั้นเนี่ยก็จะมีนิทานย่อยๆๆๆหลายต่อหลายเรื่องและหนึ่งในนั้นนะคะมีเรื่องที่ชื่อว่าเสวตโคทาคือเรื่องเหี้ยเผือกค่ะทุกคนในเรื่องเนี่ยเขาพูดถึงตัวเหี้ยตัวหนึ่งซึ่งเป็นสีเผือกสวยงามเป็นน้องเหี้ยขาวนะคะทีนี้มันมีพรานป่าเข้าไปในป่าพยายามจะหาล่าสัตว์ค่ะล่ายังไงก็ไม่ได้เนื้อสักทีหันไปเจอน้องเหี้ยเผือกอยู่ก็เลยกะว่าเอาละฉันฆ่าไอ้เจ้าเหี้ยเผือกตัวนี้เอาเนื้อดีกว่าปรากฏน้องเหี้ยเผือกนี่ก็วิ่งหนีไปนายพรานก็วิ่งตามนะคะน้องก็วิ่งหนีไปจนกระทั่งเข้าไปอยู่ในโพรงไม้โพรงหนึ่งค่ะนายพรานเนี่ยนะคะมองเข้าไปในโพรงไม้ก็ไม่เห็นน้องค่ะก็เลยเอาคบไฟที่ตัวเองถืออยู่เนี่ยจ่อเข้าไปด้านในโพรงไม้นะคะเพื่อจะส่องดูว่าน้องอยู่ตรงไหนปรากฏว่าไอ้คบเพลิงเนี่ยไฟมันดันไปติดโพรงไม้ตะเคียนที่น้องอยู่ค่ะไฟมันก็เลยไหม้ทั้งโพรงไม้ทั้งต้นหมดเลยนะคะนายพรานก็ไม่ได้เนื้อกลับไปเหี้ยเผือกนี่ก็ตายคาอยู่ในนั้นแหละแต่ประเด็นก็คือไอ้เจ้าโพรงไม้ที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้มีน้องอยู่ตัวเดียวไงในนั้นมันเป็นที่อยู่ของพวกตุ๊ดตู่ทั้งหลายเยอะแยะเต็มไปหมดพวกตุ๊ดตู่ทั้งหลายซึ่งอยู่ดีๆก็อ้าวไฟไหม้ตุยซะอย่างนั้นเลยเขาก็เลยตีความกันว่าตั้งแต่นั้นมาคนก็เลยไม่ชอบเหี้ยเพราะนิทานเรื่องนี้แหละประมาณว่าโหยเขาอยู่ของเขาดีๆพอเธอเข้ามาโชคร้ายกันหมดเลยอารมณ์ประมาณเข้าบ้านประมาณนั้นนะคะตุ๊ตู่สมัยนั้นน่าจะตีความแล้วใช้เรียกตุ๊กแกนั่นเองค่ะก็จะมีอยู่3ทฤษฎีนี้แหละที่คนชอบเอามาสันนิษฐานกันว่านี่แหละคือที่มาที่ทำให้คำว่าเนี่ยนะคะกลายเป็นคำด่าค่ะว่าแต่ทุกคนฟัง3ทฤษฎีนี้ไปแล้วคิดว่ายังไงคะคิดว่าอันไหนคือสาเหตุที่ทำให้น้องเนี่ยกลายเป็นคำด่าลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะวิวก็คิดว่าเราน่าจะรู้เรื่องเหี้ยมากพอสมควรแล้วแหละเชื่อว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เต็มไปด้วยเรื่องเหี้ยๆมากจริงๆแล้วนะดังนั้นพอแค่นี้เถอะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวและกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะนี่จริงๆมีเรื่องน้องอีกเรื่องนึงอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะว่าปัจจุบันนี้นะคะน้องไม่ได้แค่เดินไปเดินมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะคะแต่ว่า น้องเนี่ยกลายไปเป็น alien species อยู่แถวอเมริกาแล้วนะ เพราะว่าฝรั่งชอบมาก ฝรั่งชอบน้องสุดๆ เวลามาเที่ยวไทยเดินสวนลุมเจอน้องนี่คือแบบ Amazing Thailand โอ้โหนี่ยังกับไดโนเสาร์เดินได้นะคะ ดังนั้นมันก็มีบางคนแอบลักลอบพาน้องไปเลี้ยงที่อเมริกา แล้วก็น่าจะหลุดนะคะ ออกสู่ธรรมชาติ และด้วยความ super survival ของน้องนั้น น้องก็ไปขยายพันธุ์อยู่ที่อเมริกาค่ะ ซึ่งพอน้องไปเข้าบ้านใครที่นั่นเขาก็แตกตื่นกันเพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อน ก็ต้องเรียกคนมาจับมาอะไรกันใหญ่โตเลยนะคะ ดังนั้นก็ต้องรอดูค่ะว่าเขาจะจับได้หมดก่อน หรือว่าน้องจะสามารถกลายพันธุ์เป็น alien species ที่แบบว่าสุดยอดแพร่พันธุ์ได้ทั่วอเมริกาเป็นสิ่งต่อไปนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ